หุ้นอเมริกานั้นมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดการ correction แรงๆนะคะหรือว่าบางคนบอกว่ามันฟองสบู่แตกเนี่ยคุณเอมมองว่ามันเป็นไปได้ไหมคะ
เอ็มคิดว่ามันไม่ใช่ฟองสบู่เหมือนรอบตอนปี 2000 ด้วยความที่ PE มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น แล้วก็ทุกวันนี้หุ้นมันก็มีกำไรกันหมดแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องฟองสบู่เอ็มคิดว่าไม่ใช่คุณกีตาร์เราก็ไม่ควรที่จะกังวลมากเกินไป พวกหุ้นที่เมื่อกี้7นางฟ้าที่เอ็มพูดมาเนี่ยถ้าลงมาเยอะๆเอ็มเชื่อว่ามีคนเก็บ และเอ็มคิดว่าสิ่งที่ตัวเลขที่ออกมาแค่เดือน 2 เดือนตอนต้นปีเนี่ยอาจจะมีพวก seasonal effect หรือว่าตัวเลข ISM ตัว Service ที่ตอนแรกออกมาแล้วตลาดหุ้นลงเยอะเลยเนี่ยทำให้ดูว่าโอ้โหผู้บริโภคอเมริกาไปไม่ไหวแล้วนะแต่ปรากฏว่าเอ็มไปฟัง earning call ในพวกบริษัทที่เป็นบริษัทค้าปลีกหรือบริษัทที่เป็นเรือสำราญนะคุณกีตาร์เขาก็บอกว่าผู้บริโภคเนี่ยยังมีความต้องการที่จะซื้อคนที่มีหุ้นอเมริกาเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะพิจารณา take profit ลงมาได้ แต่อย่าหนีออกจากหุ้นอเมริกา ตลาดอเมริกาที่ดีอย่างเงี้ยบริษัทคุณภาพอย่างเงี้ยเวลาที่มันขึ้นไปสูงๆก็ขายออกสักหน่อย แต่ว่าถ้าลงมานะ อย่าลงมานะ ลงมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเข้าไปเก็บแน่นอนนะคะ อย่าง JP Morgan เนี่ยเขาก็บอกว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยมันมีไว้ own แต่หุ้นอื่นๆเนี่ยมันมีไว้ rent เพราะฉะนั้นมุมมองของบลจ.กสิกรไทยก็คือ ตอนแรกที่เรา overweight หุ้นอเมริกาแบบเราชอบมาก เราปรับลดลงมานิดนึงเป็น
ค่ะ
slightly overweight แปลว่าเรายังชอบอยู่ แต่ว่า take profit ออกมาบ้าง ถ้าทรัมป์ขึ้นภาษีเยอะขนาดนี้เราไม่ระมัดระวังอ่ะเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะเข้าสู่ recession ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่มีหุ้นอเมริกาเยอะๆต้อง aware ตรงนี้คุณกีตาร์ว่าในระยะสั้นเนี่ยหุ้นอเมริกาจะปรับขึ้นได้เยอะๆเนี่ยยาก เพราะว่าเราเล่นกันมา 2 ปีแล้ว ปีละเกิน 20%ซึ่งเป็น abnormal return คือเป็นผลตอบแทนที่เกินกว่าเฉลี่ยใช่ไหมคะ ปกติใช่ไหมคะ แล้วบวกกับว่าทรัมป์เนี่ยต้องการให้เศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ คือไม่ได้ต้องการให้เกิด recession แหละ แต่เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว และต้องการให้ bond yield ลง bond yield ลงเนี่ยมาจาก 2 ทางก็คือไม่เกิด recession ก็เงินเฟ้อลง ขึ้นภาษีอย่างนี้เงินเฟ้อไม่ลงแน่นอน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็ต้อง slow down ลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเอ็มก็เลยมองว่าตอนนี้แหละนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเขากำลังจับตาดูว่าสุดท้ายแล้วการขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยจริงๆส่งผลกับประเทศอะไรมากที่สุด อาจจะเป็นอเมริกาก็ได้ ด้วยความที่ตลาดหุ้นอเมริกาใกล้ all time high ตลอดเวลาแล้วก็จะมีแบบการปรับลดลงนะคะ มันก็จะผันผวนตรงแถวๆนี้แหละที่ PE 21 นะคะคุณกีตาร์เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีหุ้นอเมริกาก็อาจจะต้องพิจารณาอาจจะ take profit ลงมาบางส่วนเนาะ take profit ลงมาบางส่วนแล้วก็รอจังหวะเข้าใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จะกลายเป็นอเมริกา first จริงๆนะคะ ก็คือเจ็บปวดเป็นคนแรกเลยนะคะ หลังจากที่ถูกตอบโต้นะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นก็อยู่ในจังหวะที่แพงด้วย ทีนี้คือนอกจากเรื่องของความเสี่ยง recession แล้วนะคะ ฝั่งของนโยบายการเงินที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ตลาด question นะคะ คือนโยบายการเงินมันก็ส่งสัญญาณนะคะว่าเป็นขาลงนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่คุณเอมก็พูดถึงนะคะว่าถ้าเงินเฟ้อ สูงนะคะ จากทั้งเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีนะคะ หรือว่าการพยายามที่จะไป ขับไล่ผู้อพยพก็ตาม หรือว่าตอนนี้คุณอีลอน มัสก์นะคะ ก็มุ่งหน้าจัดหนักมากนะคะ กับกระทรวง DOGE นะคะ ไปปลดพนักงานภาครัฐลงออกไปมากมายเลยนะคะ มันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์กับด้านเงินเฟ้อด้วยเหมือนกัน นโยบายการเงินที่มันน่าจะเป็นขาลงเนี่ยนะคะ มันจะยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า FED จะลดดอกเบี้ยได้อีกไหมในจังหวะที่เงินเฟ้อมันดูเหมือนว่าจะทรงตัวสูง
ก็จริงๆเรื่องของเงินเฟ้อที่ทรงตัวค่อนข้างสูงคุณกีตาร์จริงๆอยู่ในความคิดของตลาดทำให้ตลาดเนี่ยมองว่า FED ปีนี้ลดดอกเบี้ยได้เพียงแค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้งอย่างมากเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าพอเจอ เนี่ยมีความกังวลเรื่อง growth slowdown หรือว่า recession จากการขึ้นภาษีความไม่แน่นอนต่างๆแล้วก็ถ้าตัวเลขการจ้างงานออกมาไม่ดีเนี่ย เอ็มเห็นว่าตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะ price in การลดดอกเบี้ยได้เพิ่มมากขึ้นค่ะคุณกีตาร์จริงๆพรุ่งนี้ก็มีตัว non farm payroll ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรใช่ไหมคะถ้าต่ำกว่าคาดออกมาแสนต้นๆเนี่ยเอ็มก็คิดว่าก็จะทำให้ตลาดมองว่า FED เนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยได้นะคะแต่เอ็มก็ยังมองว่าการที่ FED เพิ่มคือคราวนี้คุณกีตาร์มันแปลกก็คือว่าถ้าสมมติเราเห็นว่า FED อะลดดอกเบี้ยหุ้นมันน่าจะขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเรามองว่าเอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีแล้ว
ใช่
FED ลดดอกเบี้ยเนี่ยกลายเป็นว่าแต่ก่อนเนี่ยพอเศรษฐกิจไม่ดี NASDAQ ขึ้นแต่เอ็มกำลังคิดว่าคราวนี้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆอ่ะ NASDAQ จะไม่ขึ้นเพราะว่า คือถ้าคุณกีตาร์มองนะมันเหมือนกับว่าตอนนี้ตลาดหุ้นอเมริกามันถึงจุดพักอ่ะพวกหุ้น small cap mid cap อ่ะอย่างถ้าไปดูตัว Russell 2000 อ่ะ ที่รวมพวก หุ้น small cap mid cap ด้วยเนี่ยนะคะตอนนี้ปรับตัวลงมาประมาณ 14% แล้วนะคะแล้วก็หุ้น Mag 7 นะคะก็ Apple Amazon อะไรพวกนี้ลงมาหมดเลย Apple ลงมา 7% Amazon ลงมา 12 Google ลงมาเกือบ 20 แล้วนะจาก High อ่ะนะคะMicrosoft ลงมา 15% Nvidia ลงมาเกือบ 20% เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ตลาดเนี่ยเลือกที่จะ take profit ตัวที่เคยได้กำไรเยอะๆไปก่อนแล้วก็กังวลเรื่อง growth slowdown นะคะแล้วก็มองว่าถ้า growth slowdown เนี่ยเลือกที่จะขายหุ้นที่ได้กำไรออกมาก่อนแล้วก็รอดูนะคะเพราะฉะนั้นเอ็มก็เลยมองว่าถึงแม้ว่า FED จะลดดอกเบี้ยหลายๆครั้งหรือว่าจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยตลาดหุ้นไม่ได้รีบขึ้นน่ะเพราะว่ามันเล่นกันมาค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ มันก็ดูเหมือนว่าจะสอดคล้องนะคะกับวิวของ expert หลาย ๆ ท่านนะคะ หรือกระทั่งเรื่องที่เราเคยพูดถึงกันมาอย่างเช่นความระมัดระวังของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์การถือเงินสดเยอะ ๆ นะคะ หรือว่า หลาย ๆ กูรูก็เตือนบอกว่าหุ้นอเมริกานั้นมีมูลค่าที่สูงมากนะคะ เดี๋ยวเจอฟองสบู่ในระยะเวลาข้างหน้านะคะ การปรับฐานรออยู่ไม่ไกลนะคะ จังหวะนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะเหมาะเจาะพอดี เศรษฐกิจไม่ค่อยโอเคนะคะ สงครามการค้ามันก็กลับมาทิ่มแทงภาพของเศรษฐกิจอเมริกาเองนะคะ มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดการ correction แรงๆนะคะ หรือว่าบางคนบอกว่ามันฟองสบู่แตกเนี่ย คุณเอมมองว่ามันเป็นไปได้ไหมคะ
เอ็มคิดว่ามันไม่ใช่ฟองสบู่เหมือนรอบตอนปี 2000 เพราะว่าด้วยความที่
ค่ะ
PE มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น แล้วก็ทุกวันนี้หุ้นมันก็มีกำไรกันหมดแล้วใช่ไหมคะ พวกบริษัทหุ้น tech แล้วก็บริษัทหุ้น tech ก็เป็นหุ้นที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เงินสดเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องฟองสบู่เอ็มคิดว่าไม่ใช่คุณกีตาร์แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเอ็มพูดเมื่อกี้เนี่ย มันอาจจะดูมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ มีความกังวล ซึ่งอันเนี้ย reflect สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดนะคะ แต่เอ็มคิดว่ามองไปข้างหน้าคุณกีตาร์เราก็ไม่ควรที่จะกังวลมากเกินไป พวกหุ้นที่เมื่อกี้7นางฟ้าที่เอ็มพูดมาเนี่ยถ้าลงมาเยอะๆเอ็มเชื่อว่ามีคนเก็บแน่นอน Microsoft อย่างเงี้ยลงมา ถ้าถึง 20-25%เนี่ยเอ็มคิดว่ามีคนรออยู่แน่นอนนะคะ และเอ็มคิดว่าสิ่งที่ตัวเลขที่ออกมาแค่เดือน 2 เดือนตอนต้นปีเนี่ยอาจจะมีพวก seasonal effect เช่น GDP ที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าติดลบใช่ไหมคะ แต่ระหว่างทางมันอาจจะมีตัวเลขอื่นๆออกมา ซึ่งทำให้พลิกจาก-2มาเป็นบวก1บวก2%ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าตัวเลข ISM ตัว Service ที่ตอนแรกออกมาแล้วตลาดหุ้นลงเยอะเลยเนี่ยทำให้ดูว่า โอ้โห ผู้บริโภคอเมริกาไปไม่ไหวแล้วนะ แต่ปรากฏว่าเอ็มไปฟัง earning call ในพวกบริษัทที่เป็นบริษัทค้าปลีกหรือบริษัทที่เป็นเรือสำราญนะคุณกีตาร์เขาก็บอกว่าผู้บริโภคเนี่ยยังมีความต้องการที่จะซื้อของเหล่านี้แล้วก็ดูแบบยัง healthy อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลข ISM แค่เดือน 2 เดือนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องอากาศ มีเรื่อง season เข้ามาเอฟเฟกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ เอ็มว่ากลยุทธ์ก็คืออย่างนี้ คนที่มีหุ้นอเมริกาเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะพิจารณา take profit ลงมาได้ แต่อย่าหนีออกจากหุ้นอเมริกา เพราะว่าอย่าง JP Morgan เนี่ยเขาก็บอกว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยมันมีไว้ own แต่หุ้นอื่นๆเนี่ยมันมีไว้ rent ก็แปลว่าหุ้นอเมริกามันคือ long term ใช่ไหมคุณกีตาร์เวลาเรา own ก็คือเราเป็นเจ้าของ แต่อย่างหุ้นจีนที่ขึ้นมา
ค่ะ
มันคือ just rent น่ะก็คือเช่าในระยะสั้นๆ ขอ ride ขอเขาเรียกว่าอะไรขึ้นไปกับเขาขึ้นไปกับเทรนแค่ระยะสั้นๆ แต่ว่าถ้าเธอไม่ดีฉันพร้อมจะขายออกเลยนะ มันเป็นคล้ายๆเป็น tactical call อะนะคะเขาก็เลยบอกว่า market แบบยุโรป market แบบจีนเนี่ยเป็น market ที่ สำหรับ rent ไม่ใช่ own แต่สำหรับตลาดอเมริกาที่ดีอย่างเงี้ยบริษัทคุณภาพอย่างเงี้ยเวลาที่มันขึ้นไปสูงๆก็ขายออกสักหน่อย แต่ว่าถ้าลงมานะ อย่าลงมานะ ลงมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเข้าไปเก็บแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองของบลจ.กสิกรไทยก็คือ ตอนแรกที่เรา overweight หุ้นอเมริกาแบบเราชอบมาก เราปรับลดลงมานิดนึงเป็น
ค่ะ
slightly overweight แปลว่าเรายังชอบอยู่ แต่ว่า take profit ออกมาบ้างนะคะ เพราะว่าความกังวลเรื่อง growth slowdown ตอนนี้มันเข้ามาปกคลุมตลาดค่ะ
ค่ะแล้วจังหวะที่ทางบลจ.กสิกรมองนะคะคือถ้าตอนนี้ slightly overweight แล้วก็ take profit ได้นะคะ
ค่ะ
จังหวะที่อาจจะ เหมาะที่จะเข้าไปเก็บนะคะหรือว่าคืออาจจะพิจารณาปรับน้ำหนักอีกครั้งนึงเนี่ยนะคะมันจะเป็นช่วงไหนหรือว่าคือรอดูเงื่อนไขอะไรคะที่จะกลับมามองหุ้นอเมริกากลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง
เอ็มว่าตลาดอเมริกา timing ยากคุณกีตาร์แต่ว่าเราก็พอจะกะได้ว่าตอนนี้ PE ของหุ้นอเมริกามันอยู่ใกล้ 22 เท่าใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยมันอยู่ที่
ค่ะ
18-19 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลงมาแถวนั้นนะคะ เอ็มคิดว่าน่าสนใจ หรือว่าอย่างเช่นหุ้นประเภทหุ้น tech เนี่ยที่ตอนนี้ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ Microsoft ลงมา 15% จาก high เนี่ย เอ็มคิดว่าถ้าลงมาเนี่ยหุ้นกองทุนแบบเทคโนโลยีที่ลงทุนแบบ
ค่ะ
KG Tech อย่างเงี้ยน่าเก็บสะสมอย่างมากเลยค่ะ เอ็มยังจำได้เลยช่วงที่เอ็มลงทุนหุ้นเทคโนโลยีแล้วได้กำไรมากที่สุด ก็คือตอนที่คนบอกว่าไม่เอาหุ้น tech แหละคุณกีตาร์นะคะตอนที่
ค่ะ
FED ขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อมาหุ้น tech แบบจบรอบแล้วช่วงนั้นแหละค่ะต้องเข้าไปซื้อเลยนะคะ
ค่ะโอ้โหนี่คือตำรามาแบบ Warren Buffett เลยนะคะคือเราก็ต้องกล้าเนาะเมื่อเกิดความกลัวขึ้นมากๆในตลาดนะคะคือถึงจะได้มีแต้มต่อนะคะในโอกาสที่จะมี เปอร์เซ็นต์ในการทำกำไรที่ค่อนข้างสูง